ต้นช่วงนี้กันที่เรื่องของการส่งเสริมขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลกองทัพบกกันครับ โดยที่ทางด้านของรองแม่ทัพภาคที่ 3 ได้มีการติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารสำนักงาน และซ่อมแซมบ้านพักของกำลังพลในพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีตามนโยบายของกองทัพบก พลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์รองแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมคณะเสนาธิการกองทัพภาคที่ 3 ลงพื้นที่ตรวจติดตามการซ่อมแซมอาคารสิ่งปลูกสร้างที่พักอาศัยของกำลังพล และการก่อสร้างอาคารสำนักงานของหน่วย ประจำปีงบประมาณ 2566 ในพื้นที่จังหวัดน่าน 4 หน่วย ได้แก่มณฑลทหารบกที่ 38 กองพันทหารม้าที่ 10 กองพันทหารม้าที่ 15 กรมทหารม้าที่ 2 และกรมทหารพรานที่ 32 เพื่อเป็นการเร่งรัดติดตามการดำเนินงานก่อสร้างอาคาร ซ่อมแซมอาคาร สิ่งปลูกสร้าง บ้านพักกำลังพล และสิ่งอำนวยความสะดวก ให้เป็นไปตามมาตรฐาน แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของกำลังพลของกองทัพบก ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีตามนโยบายของกองทัพบก
นอกจากนี้ค่ะรองแม่ทัพภาคที่ 3 นะคะได้ติดตามการก่อสร้างอาคารสำนักงานและบ้านพักของกำลังพล ประจำปีงบประมาณ 2566 บริเวณที่ตั้งแห่งใหม่ของกองพันทหารม้าที่ 10 กรมทหารม้าที่ 2 เพื่อให้การก่อสร้างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ให้คุณภาพงานก่อสร้างตามมาตรฐาน รวมถึงแล้วเสร็จได้ตามเวลาที่กำหนดทั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกำลังพลของหน่วย ในการเดินทางมาปฏิบัติงาน ซึ่งมีระยะทางไปกลับกว่า 20 กิโลเมตรค่ะ